ถ้าเดี๋ยวดีไปไปร้านเนี่ยถ้าเวียดนามมันจะเอาอยู่ไอ้ ตัวนี้ครับโอ้ย ตัวฮะล่ะ ร้านร้าน เดี๋ยวร้านใคร พี่แลนเปิดเท่าไหร่
อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Land Bike นะฮะ วันนี้มีรถมาลงนะฮะ รถลงโอ้นี่คันนี้ไฟฟ้านะฮะ รถลงใหม่นะเยอะแยะเลยนะฮะ มาเป็นตู้เลยบอกวันนี้เกือบสองร้อยคันนะฮะ นี่นะฮะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ไปปั่น นะ ลองดูนะ เต็มเลยนะฮะ มีรถมาหมุนเวียนอยู่ทุก แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะ จริงๆตอนนี้นะ เยอะมากนะฮะ คันนี้ก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ คันนี้ นะฮะ สำหรับใครที่อยากได้จักรยานเนาะ ทีมจักรยานหรืออะไรดีๆมาดูนะฮะ ตอนนี้มีรถมาลงใหม่ตลอดเลยนะ เพราะว่าพี่แลนขยันมากนะฮะ วิ่งไปเอารถตลอดเลย นะฮะ นี่นะฮะ วิ่งไปเอารถ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอะไรดี โอ้ นี่เรโน นี่คันนี้สวยนะสิบสี่นิ้วนะฮะ เรโนนะ อ่า ตรงนี้วังเวงนะ สุสานจักรยานเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะฮะ เป็นล็อต ล็อตที่เขาเก่าๆเขามาวางไว้ก่อนนะ เพราะว่ารถใหม่ๆมาลงหน้าร้านเต็มเลยนะฮะ นี่นะฮะ พี่แลนก็ดูแลลูกค้าอยู่นะฮะ ทางนู้น ลูกค้าวันนี้เยอะนะ เพราะว่าช่วงที่รถลงใหม่เนี่ย ตอนใครได้ข่าวก็จะมาดูนะฮะ เนี่ย คอนตันนะ คอนตันนี่รถอะไรเนี่ย เออ เนาะ บางคันนี่แทบจะในชีวิตเราไม่เคยได้เห็นเลยนะ จักรยานนะ อยู่กับจักรยานมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ แต่ว่าบางคันเนี่ย เราไม่ได้เห็นเลยนะ ชีวิตนี้ ไม่มีโอกาสได้เห็นจักรยานพวกนี้เลย เพราะว่าบางทีมาจากต่างประเทศนะ นี่คันนี้ มีที่ตั้งด้วยนะ คันนี้รถเด็กนะเนี่ย มีที่จับเด็กด้วยเนี่ย นะ เหมือนรถ รถเด็กเล่นของเขาอะ นะ ดูดิ เนี่ย มีที่มือจับด้วยนะ ไหลลง ไหลลงมาจากเขาแบบนี้ นี่เนาะ นี่นะฮะ พวกนี้มาลงใหม่นะฮะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไร
ว่าเราไม่ข้ามมันไม่เกินไปเราไม่ข้ามถ้าถ้าประมาณเดือนเออเออถ้าเดือนหนึ่งนี่มันยังพอนะแต่ว่าขนาดนั้น
โอ้โห นี่รถนี่ โอ้โห คันนี้ ก็เลือกกันไปนะฮะ มีพ่อค้าเขารู้เนาะ ว่าจะต้องเลือกรถแบบไหนนะฮะ นี่เสือหมอบนะ โอ้โห นี่ บอมมานะ คาร์บอนด้วยนะฮะ อืม คันนี้สวยดี สวยมากอันนี้ Cannondale นี่ Cannondale Cannondale Volvo อ๋อมีการจับมือกับ Volvo หรือเปล่า
เหมือนมาแล้วเหมือนแล้ว
เดี๋ยวนี้ค่ายรถ collab กันเยอะนะ <laughs> โอ้โหนี่ตรงนี้โซนมีคาร์บอนนั่นเลย นี่ โอ้นี่ก็ Dahon นะฮะ Wish Evo นะ โอ้โหนี่ วิทพี วิท บี ยี่สิบนะฮะยี่สิบ speed สองใบสิบกับคูณสองนะ นี่ตัวท็อปเลยนะของ Dahon นะ
กินหมดอ่ะกินหมดไม่เห็นมันเดินเลยนะ
นี่เนาะ แล้วมีเทค
เออเดินไปเดินเดินเดิน
โอ้มีเยอะนะ นี่นะฮะสายนี้สายรถแม่บ้านรถไฟฟ้าเนาะ
แล้วไอ้ไอ้นั่นมันก็บอกว่ามันก็โอนจากนี้มันก็ติดที่เจ้าไอ้ซื้อสี่ห้าหมื่นไม่มีไม่มีไม่จ่าย
นี่นะ นี่นะ โอ้ นี่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ
มากรุงเทพมันมา
โอ้โหแล้วหน้าร้านยังมีอีกนะฮะนี่ลงเพียบเลย มาเลือกนะฮะ
ซื้อที่นู่นไม่ได้มา
นี่ โอ้ไปละไปละ เป็นหน้าร้านนะฮะ
เออนั่นแหละอย่างน้อยมันก็
ไปละ นี่นะ นี่อันนี้รถเด็กนะฮะรถเด็ก โอ้โหนี่ เบาะสามเหลี่ยมเลยนะ ปาดปาด โซนนี้จะเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะมาลงใหม่ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะกี่คันไม่รู้นะแต่ว่าเยอะพับก็เยอะ นะทางเนี้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ บอกห้าสิบกว่าคันนะครึ่งร้อย นะ ตื่นเต้นนะฮะเห็นรถมาลงใหม่เนาะรถสามล้อแม่บ้านก็มีนะใครถามมานะ สามล้อแม่บ้านมาลงใหม่เดี๋ยวไปดูรถพวกนี้มั่ง นี่นะฮะเสือหมอบ นะ เสือหมอบ นี่นะฮะอันนี้พวกนี้เป็นเฟรมคาร์บอนนะโอ้เสือหมอบต้องไปแอบข้างในนะฮะ นี่ เนี่ยพี่แลนนะฮะ ไงพี่วันนั้นเขาได้มาเอารถแม่บ้านเปล่า
มามามาเอาไปสิบคัน
ไปครับไปเอาเอาเป็นกองเลยป่ะ
เอาไปสิบคัน
โอ้เหรอ
น่าจะ ไม่บ้านหกแล้วก็พับสี่มั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อมาลองไปก่อนเปิดบิลแรกเลยเอาราคาส่งไปเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เปิดบิลแรกนี่ห้าคันพอ
ก็แก ปกติก็ห้าคันแหละแต่แกมาซื้อวันนั้นสิบคัน
ห้าคัน เออคือใครที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยตอนเนี้ยเปิดมาเปิดบิลแรกห้าคันก่อนแล้วลองเอาไปดูก่อน
ครับครับ ครับครับ
ไปทำไปขายอะไรก็ว่ากัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขากลับมาเปิดใหม่
ครับครับ
เนาะ โอ้เอาไปเป็นสิบคันเลย
สิบคัน
เอารถมาขนเลย
รถกระบะบรรทุก
แล้วนี่มีถามจริงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเยอะที่สุดกี่คันพี่ที่เขาสั่งมาล็อตเดียวเลย
มันก็มีที่ประมาณหกเจ็ดสิบคันหกสิบกว่าคันนั้นมาจาก
หกสิบคัน
มาจากอุดรนะก็ใส่ไปเยอะนะ
แล้วแล้วเอายังไงพี่เขามาเอาเอง
มาเอาเองแต่ก็ส่วนมากก็มาเอาเองอยู่แล้วล่ะ
กระบะ คุ้มกว่า
ครับมันคุ้มกว่าแล้วเขาได้เลือกได้เห็นได้เห็นของจริงถ้าส่งอย่างนี้มันก็บางทีไม่เห็นของจริงก็พูดยากถ้าเห็นของจริงแล้วก็ตัดสินใจง่ายมันได้คุยอย่างเงี้ยอ่าคันนี้พอลดได้ไหมอันนี้พอลดได้ได้ไหมมันคือได้หลายคันอย่างเงี้ยหลายคันเราพอลดได้เราก็ลดได้
เขามาเลือกเห็น เหรอ อ๋อ ฮะ อืม ฮะ
แบ่งกันไป
อ่า
ครับห้าสิบหกหกสิบกว่าคันน่ะ
แล้วอย่างที่ได้ข่าวว่าพี่เคยไปส่งอะไรนะบางกระจงบางกระเจ้านี้เขายังไงอ่ะพี่
อ่าอันนั้นก็เป็นทำรถเช่ารถเช่าตอนนั้นก็
เขามาดู
ไม่ได้ดูตอนนั้นไม่ได้ดูแต่ตอนนั้นคือทำรถเช่ารถเช่าแต่คือเขาก็มั่นใจอะเพราะว่าทุก
เขาเขายังไงอ่ะ เขาไม่ได้มาเลือกเลย
ไม่ได้เลือกเพราะว่าทุกเที่ยวมันสวยอยู่แล้ว
อ่า
เขามั่นใจในเราว่าเฮ้ย
เขาติดต่อมาหาพี่
ใช่ติดต่อมาหา
แล้วพี่วิ่งไปส่งเลย
ใช่ไม่ส่ง
เห็นส่งสองรอบสามรอบเห็นบอก
ครับครับ หลายหลายรอบจนตอนนี้ก็เยอะอะเต็มอะรถเช่าแต่สวย
ก็ ก็คือเขาอยากให้ทำให้ให้ทำให้เรียบร้อย
ครับทำให้พร้อมใช้ทำให้พร้อมใช้
พร้อมใช้แล้วไปส่งเขาถึงที่บางกระเจ้าเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้โหที่เขาทำรถเช่าเนาะ
แต่รถสวยผมผมก็คัดให้เขาแบบอย่างสวยเลยแหละ
ธุรกิจ ไปเพราะรถพวกนี้จะปั่นดีผมเคยไปปั่นแล้วเอารถแม่บ้านเนี่ยเอาไปปั่นจะดีกว่ารถทั่วไป
อืม ใช่ มันดีอยู่แล้ว
รถพวกนี้เนาะ
เออ
โอ้โหแบบสุดยอดนะฮะวันนี้มาลงด้วยนะเนี่ยก็เลยมายุ่งเลย <laughs> คนมาเรียกเลือกรถกันจองเป็นกองกองกันเลยนะไอ้ที่เขาจองนี่เดี๋ยวเขาจะมาขน
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับพี่นี่
เออผมตัวนี้เป็นของ
นี่นะฮะ
ของสั้นที่
ก็มาดูราคาตีราคากันเลยนะฮะอันนี้คือรถล็อตนี่ที่เอาต้องเอามาแอบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหนี่อันนี้เสือหมอบทั้งนั้นนะขอบอกนะนี่นะฮะเฟรมอย่างนี้ก็มีนะเกือบจะเป็นไทเทเนียมแล้วนะฮะอีกนิดเดียวนะก็เป็นโคโมนะฮะโคโมสีเงินเงินนะนะนี่นะฮะโอ้นี่นี่คือเสือหมอบนะฮะเสือหมอบเนี่ยแล้วข้างในนี้อีกเดี๋ยวผมพาไปดูที่แขวนนี่อีกเต็มเลยนะฮะแขวนนี้ก็ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะแขวนเนี่ยที่แขวนเนี่ยตัวแบบแต่ละตัวเนี่ยต้องห่วงนะนี่เนี่ย จี ออส เนี่ยนี่นะฮะแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเป็นรถลูกค้านะฮะที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็แขวนไว้รอลูกค้ามารับนะฮะนะบางทีใจเย็นหน่อยนะฮะถ้าเกิดมาอยากให้เขาทำนะเพราะว่าช่างทำไม่ทันจริงๆตอนรถมาลงเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพ่อค้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ให้ทำนะฮะเขาเอาไปเลยเนาะเขาไปทำเองนี่โอ้โหนี่เนี่ยระดับฟูลซับเลยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะกองกันอยู่ตรงนี้เลยนะสุดยอดจริงตรงนี้มืดหน่อยนะฮะไม่มีไฟเนาะไฟเนาะนี่นะฮะเสือภูเขาฟูลซับมาแอบแอบกันอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้โหนี่สุดยอดจริง จี ที นะคาร์บอนคาร์บอนมีครบนะฮะอันนี้แคนนอนเดลหรือเปล่าเนี่ยแคนนอนเดลคันนี้นะ อ่ามืดหน่อยนะฮะต้องขออภัยนะ ฮะลุยมาถึงนี้เลย เฟอร์รารี่นะฮะนี่ ของนักโอ้เฟอร์รารี่ โอ้ มี bubble นะฮะเตรียมแพ็คส่งลูกค้า นี่นะฮะเขาก็ทำตรงนี้นะลูกค้าคนไหนสั่งเขาก็จะมาทำก่อนนะแต่ว่าโอ้โหสั่งเยอะๆทำไม่ทันตอนนี้ช่วงนี้นะฮะ นี่ Emperor คันนี้โอ้ Emperor คันนี้มีเนื้อคู่แล้วเหรอเนี่ย
ยัง
อ๋อยังนะ อ่านึกว่ามีเนื้อคู่ไปแล้วนะฮะคันนี้นะ
เรียกไปว่า เขาเรียกว่าไปว่า